โอ้เจ้าเงาะรอแรงจะออกจากป่า มุ่งสุภาลำมาเสียงคู่จากลูกเจ้าเมืองร่างลือโชว์ฉันเจ็บที่ได้นางวันนางฟ้าเห็นกับบรรดาเจ้าชายลอยหัวเมือง คิดไปแล้วฉันเป็นเรื่องน่าขันสะเออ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  แต่แล้วนางเทวดาสันปันแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุดท้ายแม่รจนาสะเออเออ ไม่มองเจ้าชายแต่แห่งเงาะเป็นทองเสียงมาไล่ว่าว่าชีวิต คงเป็นฟ้าอะไรคิด ให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองหาเธอ รจนาเออ เออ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 